It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เป็นเดทเทดเกมมิ่ง95 คะแนน 61 kill ครับ
ใช่ครับส่วนทวายเรตติ้งอันดับ1นะของแผนที่มิลามาครับ
แล้วก็ อืม
เป็น KM99 ครับ มี 23 kill 3,953 damage นั่นเองครับผม
ครับผม
ก็ยังคงเป็น KM99 อยู่นะ
ต้องครับ
ในแผนที่มิลามาครับ เพราะเอเลนาผลงานดีมาก
ยาวๆเลยนะ ใช่
อุ้ย เอาละฮะไหลเครื่องบินแบบนี้ตัดกลางก็จริงครับผมแต่ดูเหมือนว่า ทางขวาเนี่ยแวมไพร์จะใกล้กับบุรีรัมย์และดีดีเย่นะครับผมส่วนข้างล่างฮะยังน่าจะกระจายกันฟาร์มได้อยู่สำหรับเพอร์เพลมูด
ครับผม
นะครับผมและจะเอาราวฉีกมาหนึ่งคนคือเจเยอร์เลยครับไก่ๆ
อืม โอ้โห
ว
วงค่อนข้างกลางครับ
โอ้ขึ้นทางด้านบน
งนี้ทีไฟเล่นดีนะต้องบอกก่อนครับผมแต่เกมนี้ทีไฟเลือกลงที่เอลโพโซฮะ
ครับ อืม
หลุด1เกมพลาด1เกมและเกมที่3ก็เหมือนจะ ไม่ได้ทันระวังนะ
อืม
ใช่เช็คไม่สุดไปเจอแถวราว
ครับผมใช่ฮะ 3 เกมมาไม่ได้เล่นครับผม
โอ้แล้วเหมือนจะมีไฟใหญ่แล้วหรือเปล่าฮะไปยิงเรียกแล้ว MiTH เอาเลยด้วยฮะ
เอาเลย
เฮ้ย
ทันเดอร์ควัก option มาเป็น grenade แล้วเลือกที่จะสู้ด้วยหรือเปล่าก็แบบนี้ถอยไม่ทันแล้วครับผม fight ที่2ของเกมนี้หลังจากชาร์เปอร์ได้ kill มาเข้ามาสเปรย์เก็บได้ไม่ได้สวนกลับมา
อุ้ย
Jacob น้องดาวแล้วทันเดอร์ไม่ไหวผมเททันครับโลงนันไม้
อื้อหือ
kill นี้ตกเป็นของ MiTH ครับ
โอ้โห
แซงขึ้นอันดับที่7เลยครับผมจังหวะนี้
ใช่ครับทีมมาช็อตนี้ครับทันเดอร์เสียไปอีกแล้วครับ น่าจะ reset Jacob กันขึ้นมาได้เลยครับเมกาลอสขับรถมาเติมแล้วยังไงตั้งรถออกเลยหรือเปล่าออกเลยเลยครับ ไม่ fight นะ เสียเปรียบแล้วครับอย่างนี้ตัดสินใจขับรถออกเลย
อยู่ไหนผมไม่เห็นนะ หรือว่าล่าสุดออกขวามาที่เมจิกใช่ไหมตองเคเก็บเจมน็อกดาวน์แล้วซ้ำโดยซิกแซกชาร์เปอร์ก็มาครับผม1
แล้ว ใช่ฮะ
kill 2แล้ว
แต่ตรง
เดินเข้า
แล้ว
นี้
มาเบลมอสกดใส่ ThanawatTH โอ้โหโล่งมาก ThanawatTH แล้วโดนสวนจากโลงดันมา headshot ไปแวมไพร์จบ11ครับผมบูโซนแล้วปูชิวะเก็บไอ้คูเซธนวัฒน์โดนน็อกอีกนูลินครับผมเปิดก่อนแต่ว่าโดนไป2น็อกกดยาวๆมา Ezqelusia ออกจากเกมไปเบลมอสโดนซ้ำเหมือนกันลงนั้นแถมปูชิวไปด้วยผม2-2หรือเปล่าเดเทกับไมเทสที่ยืนอยู่ครับ
ใช่ครับ เป็นการคอร์สปะทะกันแล้วตรงนี้แฟตต้องพยายามเดินเข้ามาสเปรย์เก็บงานก่อนเลยครับ โอ้โห และเก็บงาน ThanawatTH ก่อนครับ โลกนั้นไม่ต้องค้ำให้เพื่อนเลยครับ แฟดไหลตายบูโซนไปไหลน็อกนะแล้วเหลือนูรินคนเดียว ไฟก่อน ไฟเผาไล่ไปนูรินจะคัดได้หรือเปล่าอย่างนี้ แล้ว
โอ้แล้วเหมือนจะเลยไปฮะตรงนี้แล้วลากมายังไม่ได้ฮะนูรินเหลือคนเดียวฮะ
สปอตตำแหน่ง
เอาเลลิกครับไปเก็บโรเจอาร์แล้วซ้ำออกจากเกมโดยซิซี่อีอารีนาครับผมเหมือนจะมีพื้นที่เล่นและยิงได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นูลินเมื่อวานเล่นดีมากวันนี้โดนกดมาจาก
โอ้โหยาก
เรียบร้อย
Jacob ครับผม เดี๋ยวจบอันดับที่10ธีรทรไฟจบอันดับที่9ครับผมเหลือ8ทีม26 Alive ครับ
โอ้โห แล้วแต่ละทีมก็คือพาเลทกันออกไปเลยนะ
ใช่ฮะ
บริเวณหัวตารางเลยครับ
แต่วงดีสุดไงนะซ้ายสุดแล้วตบกลับมาขวาสุดอีกโอ้โหนี่ฮะ
ช็อกเลยครับ กลายเป็นชาร์เปอร์นี่คือดีเฉยเลยนะ
นะค่อยๆขยับมาฮะ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยแล้วจันโมเมนต์ไปอยู่ตรงกลางเฉยเลย
เออ
กลางขาเลย
ไปยังไงเลยครับคนเดียวด้วยนะ
ใช่ครับ
FW
เมจิกเดินขึ้นทางด้านขวาแล้วกำลังจะเจอกับบุรีรัมย์ครับผม
ครับผมหุยบุรีรัมย์ร้อนแรงต่อเนื่องว่ะท่านผู้ชมครับ
ต้องกดเมจิกให้ได้นะถ้าจะอยู่ตรงนี้ต่ออะ MiTH เดินแล้วครับผมชาร์เปอร์ยังไงแต่ยืนกันกว้างพอสมควรนะสำหรับชาร์เปอร์เนตนำไปลูกนี้แมคโซนัส
เฮ้ย อีกลูกยัดไปเฮ้ยลงนะลงแหล่งนะลูกเนี้ยผมว่าโดน
อุ้ยแล้ว คือหนีไม่ได้นะ
แต่ไม่ถึง
หนีไม่ได้นอกจากโดดลง
ต้องโดดลงมาแล้วเลื่อนรถด้วยจังอุดรเปิดน้องเอิร์ธซาพาลุยได้ผมแล้วดักไว้เลยครับท็อปโดด
โดดจริงๆ
โอ้โห
ลงหนึ่ง หายไป40 HP ของเลือดแล้วสเปรย์ headshot เลยตองเคครับผมเฮ้ยลงนานเกมนี้กดไปแล้วหลายๆน็อกครับผมได้มา3
โอ้โห
kill แล้วจะเป็น4 kill ฮะตรงนี้เช็คซิงไปได้เลยอีกโดนสวนกลับมาหลบทันอยู่ลงนัน โมทอเผาอีกหนึ่งลูกแล้วเขาก็เผาดักไว้แต่ลงนันไม่รอช้าเดินสุดเลยเหรอลงนันเดินสุดมากดหัวใส่เรียบร้อยเลยครับผมน็อกไป1คนนะเฮ้ย6น็อกแล้วลงนั้นจังหวะนี้เลดี้ไปเก็บยอนคิวชาร์เปอร์เสีย2
เดินสวนเลย โอ้ย
Jacob โดนน็อกดาวน์แม็กโซนัสเปฟรีจากแม็กโซนัสเก็บ Jacob ออกจากเกมไป 1 on 1 นะ
1-1 1-1ครับแม็กโซนัสกับโลกนันไมล์ร้อนแรงทั้งคู่ยังไงโลกนันไมล์ โอ้โห5 kill คนเดียวเลยครับเดือดมากๆ
เดือดจัด
โอ้แต่ว่ายืนเปิดขวาไม่ได้นะแถวเรารู้จุดอยู่แล้วครับ
โอ้แล้ววง
อุ้ยแล้วเดิน ยังไง
จัดโมเมนต์
โอ้จันโมเมนต์
ครับผม
กลางวงเลยนะตอนนี้
แล้วทางด้านเมจิกครับจะโดนบุรีรัมย์เดินโถมมาและเช็คซิงเนตครับใส่เลียนคิวเก็บงานก่อนเลยครับ
เอาฮะ แล้วปีนขึ้นมา
โอ้ยปีน
จะรู้หรือเปล่าแล้วเช็คเรียบร้อยฮะ
หมด เมจิกครับผมไปโดนบุรีรัมย์ฮะอนาฮิเดตเต้นเลยนะครับผม4คน10 kill ว่าบุรีรัมย์ เวอร์
ของจริงๆครับ4คนครบด้วยนะบุรีรัมย์
แม็กซ์นัทอร่อยนะ
ที่ขวา
มุมอร่อยแต่ first shot ต้องแม่นถ้า first shot โอ้โหอย่างนี้ยากเลยฮะลงนันเรียบร้อยครับผมอันดับที่7
เรียบร้อย
MiTH ครับผมเกมนี้มี kill ออกไปถึง8 kill ครับ
ใช่ครับเจเยอร์ตรงนี้พยายามวนมาครับกับแจนกูรอฟนะครับ เหลืออยู่แค่2คนนะ
ครับ
ชูมาครับ
โทนเดียวกันเลยนะลงข้างบนหมดเลยฮะ
โอ้ชนส้มเหรอ
โทนส้มโทนเหลืองนะ
โอ้คิมสิวะ โดดลงมาแล้ววง
ค่อนข้างกลาง
ตามลาย
ตามลายเพื่อง่ายตามลายมาเลยอะ
ครับผม
เอเมชบุรี
กลางวงไอ้มิชบุรีสวยงามครับ แต่วงหนึ่งไม่มีผลฮะกลางวงก็เห็นอยู่ อันนี้ครับผม
ถูกต้องครับ
ดีดสุดไม่ดีดทรงเลยนะโอ้โห
MiTH ครับผม Power Grid ครับ
ครับ
นี่ฮะน่าจะสุดของปลายสายเครื่องบินอยู่แล้วนะสำหรับการกระจายโซนที่จะฟาร์มได้ครับ
ครับ ขึ้นมาไอ้มาเชเทจอเซเอคุสิเขมบ้านนี้ธนวัฒน์ได้แล้ววัดใจมุมใกล้จันเวนตามกุ้มมันจะเกมและเห็นช่องแคบแลนเจอร์เอ็กเฮช็อตใส่มิดธนวัฒน์เชโดนเก็บออกจากเกมครับผม2ต่อเท่าไหร่2-1หรอไม่ชัวร์แต่ว่าเดทเทจบไปแล้ว14
ยิงลอดสังกะสี
14ไปโดนแถมจากแมสนาสกีเทจอใส่วาลักโดนแฟดเบรกมาจังหวะนี้กูเสียหมุนกลับมาเล่นฝั่งขวาก่อนครับผม
โอ้แล้วลีออนคิวว่าไปปิดทางหน้าของ
ใช่ครับ
noardra นะมุมนี้ยังไม่จบอ่ะแม็กซ์นับไปได้ติตี้แล้วเจ้าแมนเอาเมกาลอสไป
เฮ้ยเจ้าแมนเอาอีก
เอาอีกเหรอ
ผมไอ้กูเซียเบโคสิตไปเลยอีได้โคเนซี่ครับ
แล้วโดนระเบิดมาดอกนี้จากแลนเจอเอ็กวาวได้จบอันดับที่3แต่ว่ามี
อุ้ย
kill ออกไปครับเกมนี้3 kill 12 ทีม33 ชีวิต บวกกันดูนิดบวกกันทุกทางเมจิกขวาล่างเล่นกับบุรีรัมย์คุณเล็กซี่โดนเก็บเกมไปเลลิกโดนน็อกดาวน์จากปอเชนครับผมชาร์เปอร์ก็มาเหมือนกัน
เอาละ
โอ้โห มีปะทะกันหลายที่จะจัดเลยนะจังหวะวงอัปเดตมาครับที่ขอบและเจสปาร์เกอร์ไปยิงแม็กซ์นัทน็อกดาวน์ลงไปและมุมนี้ครับเช็คซิ่งยังโฮรอ position ของเมจิกอยู่
โอ้บวกกันทุกทิศบวกกันทุกทางสเปนมาเช็คซิ่งเปิดหัวลีออนคิวครับผมแม่เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ครับผม
ใช่ครับ เอ้า ยังไง แล้วเช็คซิ่ง
โอ้โห
บวกมา1คะแนนสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์
โอปอนเก็บเลลิกแจนกูลอฟโดนอ้าวเป็นศพของโยชิไหลตายไปเช็คซิ่งเกมนี้มี1คิวเท่านั้นครับผมลูกซองสยองแล้วครับผมลูกซองแฝด
ผู้ชนะ
ใช่ครับตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นลูกซองนะเช็คซิ่งแล้วโอ้ย MiTH ก็ยังติดไปได้แล้วตอนนี้พีมาก่อนแต่ต้องหุบมาจอบแจ๊บไปเอาเลอีน็อกดาวน์ลงไปพยายามซ้ำก่อน
เฮ้ย 2คิว
ซ้ำก่อนเป็นการ kill steal มาใช่ครับ
ได้มาจากการ last shot นั่นเองท่านผู้ชมครับ12ทีมอยู่ขอบวงกันเยอะมากๆเลยผมกลางวงแทบไม่มีแล้ววงดีดไปไหนไม่ชัวร์เช็คแอร์เปิดน็อกปอเชสเอาละฮะซ้ำออกจากเกมเลยครับผมท้ายตารางยิงกันยับ
โอ้โหแล้วจะเนตขึ้นมาแต่ยังไม่ได้ฮะมุมนี้ยังไงเอิร์ธซ่าพาลุย
หุย ใจมาปะ
โอ้โหแต่อันตรายนะเพราะว่าเหลือ1คนสุดท้ายเหมือนกันสำหรับเมจิกอะ
ใช่ครับ
วิ่งวน
แล้วออกไปไม่ได้นะนอกตัวอาคารโดน MS ชลบุรีแจมนะ
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
โอ้โห นี่ครับ
ยังไงลูกซอง
ยังไงสโมกเล่น
โอ้สโมกนอกระเบียงไว้ก่อนนะมุมนี้แล้วต้องเข้าวงทั้งคู่อะ
นี่ไง
มาแล้วโลกนันไม้เก็บแดนเจอร์เอ็ก2-1มุมใกล้แล้วปิดงานโดยโลกนันไม้วันนี้เขาเอาสุดฮะ
จริงครับ
MiTH มาแล้วหรือเปล่าวันนี้
5 คิวไปแล้ว
เอาเรื่อง
ยิงค่อนข้างยับเลยครับด้านขวาชาร์เปอร์พยายามจะไหลเข้ามาเหมือนกันโดนสเปรย์จากอีวานเจลีนแต่อีวานเจลีนโดน Ezqelusia ยิงน็อกดาวน์ก่อนเลยครับ
เฮ้ยมา
โอ้โ
โอ้โ
อีกแล้ว
หยิงเพลินไปหน่อยครับผมอีวานเจลีนมุมนี้เอลีน่าเข้าทำนะฮะ
ห
ยังไงฮะ Ezqelusia ตอนนี้4 kill ไปแล้วครับสำหรับ MiTH นะต้องเข้าวงต่อกำลังเจอกับ MiTH
JKR ไปได้เจสปาร์เกอร์ครับผมเพิ่มมูดไม่พักเลย2คนนี้
โอ้สองคนแต่ยิงยุ่ยเลยเหมือนกันครับ โอ้แล้วเก็บงานเจสปาร์เกอร์มาได้ด้วยครับทำให้เอลีนาที่ต้องพยายามเข้าไปชิดแวมไพร์เนี่ยเสีย timing เลยนะ
ใช่ฮะแล้วเหลือคนเดียวด้วยฮะตอนนี้
ใช่ครับแล้วจัดให้เลยจัดโมเมนต์ส่งเจมออกจากเกมในอันดับที่10เลยครับ Attack All Around
โอ้โหแล้วคุณเสีย double kill ส่งแวมไพร์จบอันดับที่8ไปครับผมอันดับที่9เป็นเอลีน่าขอต่อเนื่องมาเรียบร้อยเลยฮะจูริโอปิดเมจิกจบอันดับที่7ครับผมเอ้ยใช่
ขอมา
ครับผมโอ้โหออกกันรัวๆติดกันเลย
โอ้ คิว eliminate นี่ขึ้นไม่ทันเลย
ติด
ครับผม
4ทีมติดกันเลยนะมุมนี้ลากสเปรย์มาไกลๆครับผม Ezqelusia เล่นได้แล้วฮะพื้นที่ขอบวงนะทางด้านบนขวา
ใช่ครับ
เปิดพมูลเหมือนจะเดินเข้ามาหาเหมือนกันมุมนี้ปลดสโมกช่วยเพื่อนไปก่อนแล้วโอ้โหเต็มเขาเลยนะ47 เจไดไปได้ทางด้านของจูริโอน็อกดาวน์ไปตอนนี้อยู่กัน2คนนะ
แล้วเจได โอ้ยแล้วโดนล้อมาจาก2ฟากนะทางด้าน MS ชลบุรีเลยครับ 47 Gaming กับ MiTH ครับ
ครับ
เฮ้ยมีหมวกแล้วนะตะกี้ถ้าเข้าหัวมายังไงก็ตายเลยครับ
ใช่ครับเฮ้ยแล้วล็อกกี้จิม
ครับผม
เอาสุดเรียบร้อยฮะปิดไปได้ครับผมแล้วจะได้
เดินสุด เอาแล้วดิ47จากอันดับที่13ขึ้นอันดับ9
โอ้โห
มาแล้วเฉยเลยเหรอ
มาแล้วลูกเลย
โอ้โห
มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้วลูกจ๋า
บวกไป
อ๋อนะ
<laughs>
ผมว่าน่าจะเกาะล่างนะ
ครับผม
เหลือเชื่อกับลายเครื่องบินจริงๆอันนี้บินแบบ ต่ำแบบต่ำมากนะครับผมนี่ฮะ
ต่ำจัดๆเลยเลยครับ
ครับ
ไม่ถึงลายเครื่องบินเหรอ
กางเกงคุณอะเติร์กไง
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เติร์กอีกแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมออกดีกว่ามาสองคนเลยไปแล้ว
เขาใส่โหลดก้นกัน
ไม่หลุดจากเติร์กเลยนะตอนนี้เพื่อนนะครับผม
จริง
Best of Erangel ครับเป็นทางด้านของธีรทรไฟนะ114คะแนนครับผม68 kill ครับตามมาด้วยแถวราว104คะแนนครับ70 kill นะแล้วก็ทวาเรตติ้งสูงที่สุดของแผนที่นี้ก็คือแจงกุล้อมนั่นเองครับ21 kill 3,612 damage นั่นเองครับเพื่อน นะฮะ
พอดีกว่า
พอดีกว่า
นะ
นะ
เดี๋ยวจะโดนว่าเอานะครับผม
เดี๋ยวต้องมารอดูฮะในวงเฟสที่1นะแต่ลายเครื่องบินโอ้ย
เฮ้ย เอาเลยดิ
อ๋อลายเครื่องบินแบบนี้ยังไงก็ต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะ
เอาแล้วดิชาร์เปอร์ขอแจมครับผม
ใช่ครับ
ครับ เอาฮะ ต้องมารอดูครับผมลายหูยดูว่าข้างล่าง
และถ้าวงบนเป็นไงข้างล่างแน่นตับเอียรีน่าหวานเจี๊ยบบอกให้
เครียดเลย
ช็อปซีนีมา
ตรงนี้ คิวล้วนๆนะผม
และ วง
ขว
ขวา
ขว
า
บน
า
เอาแล้วดิบุรีรัมย์
ขีแตก
ฮะ
กรีดแตก
อย่างนี้ โอ้โห
ไม่แต่ข้างล่างเนี่ยยังไงสะพานขวา
คือยังไงก็ต้องบังคับต้องมีลงข้างล่างบ้างแหละเพราะว่าลายเครื่องบินแบบนี้ฮะ
ครับผม
โอ้
เอา
ดู
โห
แล้วดิ
เดือดเลยนะอย่างงี้
ใช่ฮะ โอ้เรายิงสวนกันไปเหมือนกันนะ
แล้วมาเลยปะ
47
เห็นกระบอกเดียวได้ยินเสียงกระบอกเดียวเอาเลย
เอาเลย
ทีมเข้าไป สเปโอ้
โอ้ยได้บาย
ย ธนวัฒน์ครับผมแม่ช็อตนี้และโอทูสเกิร์ต ขับกลับมาช่วยเพื่อนแล้ว4-7ครับผมแม่เกมที่แล้วได้ไก่เกมนี้เสีย1ไป อุ้ย Ezqelusia
ยังไงแล้วโอ้ยโดนเขามาแต่ว่าเห็นชัดเจนนะว่าออกจากนอกตัวบ้านครับ
ระเบิดลูกนี้วิ่งมาลงเท้าหรือเปล่า
ใช่ครับ
ปีนเข้าบ้านไปก่อนนะ
มีไฟดักไว้ด้วยนะครับผมไฟของโอทูสเกิร์ตนะที่ดักเอาไว้แล้วออกมาเล่นนอกบ้านถึง3คน
ถูกต้องครับ
อุ้ยเราโดนเหตุเพิ่มไปอีก
เฮ้ยโอ้โหแล้วธน
ธนวัฒน์
อุ้ย
วัฒน์เอาให้
TS2 น็อกครับผมเอาแล้วดิ
หัวจ่ายออปชั่นกันรัวๆใช่ครับ
Made in Thailand วันนี้มีคิวทุกเกมอย่างน้อยเกมนี้มี2ครับผม
อุ้ยโดนเนตมาอย่างเจ็บมาลงนัน
โอ้ donate มากี่บาทฮะ
ไป ไม่ได้โดนเนตครับผม
donate ตรงนี้ต้องไปเอามาเรียบร้อยครับผม Jacob แต่โดนสวนกลับมาเหมือนกันจากสติลเหลือคนเดียว ควัก nade ปาออกไป เข้ามาชน
โดนอ้อมลงนัน
โลงนันกำลังเครื่องติดและโลงนันทำได้
จัดให้
เรียบร้อย
Made in Thailand ครับผมปิด 4-7 จบ 16 ในนาทีที่ 6 เท่านั้นครับ
ครับผม
โอ้เครื่องร้อนแล้วตอนนี้
โอ้
MiTH
ใช่ครับ
เฮ้ย
และได้พื้นที่ไปเลยนะตรงนี้ชาร์เปอร์ครับกำลังขับไล่กับทางด้านฟูเซนอยู่โอ้โหโปเตอร์
ตามมาเลยฮะแต่แบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ยแบบนี้ buggy ช้ากว่านะอ้าวแล้วดิแล้วขับทางลัดด้วยครับปอร์เช่
หัวเชด
<laughs>
หัวเชดนะ
เหลือเชื่อ
ครับผมติดไปหมดนะวันนี้
เหลือเชื่อจัดจอดนี้
วน
รู้เลยต้อง
ทีมละ
มา
มาที่เห็ดแล้วไฟลามและเจ้าเอกได้2เลยเมจิกหายครับผมธนวัฒน์เก็บจบจะไปเกมไป แต่เจเก็บเลอีแล้วลากฟอลโล่มาติดไฟเข้าไม่ได้ครับผมสโมกโปหนึ่งทีก่อน
โอ้โห
แวมไพร์มาด้วย
เอ็มเอชลบุรีแวมไพร์ทีม Ezqelusia ครับผมคนเดียวแล้วโอปอนเปิดน้องได้ก่อนโดนเทรดมาจาก Jacob ป๊อปปูล่าไปเสริมทำไมนูรินเก็บ
ครับผม
Jacob ในเกมลีออนเก็บโดนเก็บในเกมโดยรถเจอาร์
ใช่แล้วมุมนี้
แล้วเข้ามาหุยดรอปช็อตสวยงามเลยพีเตอร์แมทโถมขึ้นมาคนเดียวเหลืออะไร
ดรอปช็อต
แล้ว
แล้วสกี
ตรงเดิม
สกีด ไปเอาธนวัฒน์ด้วยตรงนี้ต้องถอยมาก่อนเมกาลอสไปยิงบอลโบสน็อกดาวน์ลงไปบอลโบสเนใส่ศิวะด้วยเลยครับอีกทางด้านเพิร์มูดก็มีประเด็นโดนเนจากปอเชสครับชาร์เปอร์กับทางด้านเพิร์มูดและซิก
เอาแล้วดิ
โอ้โหปิดเลย
แซกเนเอาอีกเอาโยชิเป็นบุรีทันเดอร์เอาปอเตอร์ไปตรงนี้กระโดดลงมาก่อนสกีดโอ้ยโดนแบ่งไฟแล้วนูรินไปยิง Ezqelusia น็อกดาวน์ลงไปเพิร์มูดออกจากเกมในอันดับที่14
แล้วปิดเลย
เกมในนายเก็บตองเคเวนเจลีนระเบิดซ้ำ
เกมในที่นายเอา
Ezqelusia จากเกมไปครับผมเอ็มไอเทเหลือคนเดียวคือโลกนันแต่ว่ามี6 kill ไปแล้วไม่งั้นเก็บบอลบนน้องดาลงไปแล้ว EA ครับผมได้1 kill มาจากตองเค eaddy เก็บโปสเตอร์จังหวะนี้
นัวจัด
โอ้ย
ยังไงยังไม่จบไม่สิ้นปฐมพงษ์เก็บบอลบนจากเกมไปวชิรนน้องดาวจากกรุงครับผมอีกบ้านหนึ่งบอลบนเก็บคิมสีวันออกจากเกมแล้วตรงนี้โดดมายังปั๊มเลือดทันครับ
โอ้โห
โอ้จะมาเคครับผมช็อตนี้แต่ว่ายังไงฮะชาร์เปอร์เหมือนจะ
ผม
reset แล้วรอตั้งรับอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ
หมายตีไหลตายไปโดยบูโซครับผมมุมนี้ต้อง reset เพื่อนมาก่อนนะสำหรับแวมไพร์ไม่ได้เดินนะ
นี่ไง
ไม่เดิน
หัน มาระยะหนึ่ง
ไกลเกินไป
นี่ไงว่าแล้ว
สองมาโอ้
โอ
เกือบ้ดีนะนัดที่2ไม่โดนเนี่ย
ย
ครับผม
โอ้แล้วเดินช้าหมดว่าใจแทบหายแต่เอ็มไอเอส3เกม เกมนี้กี่คะแนน4 7 6บวก3 9
9 คะแนนโอ้โห
ครับผม มาดีเลยแต่เนี่ยแหละวงจะไปเสิร์ฟให้เดทเทไหมครับ
9 9.3 เฉลี่ยเกมละ10คะแนน3เกมเล่นถือว่าเยอะนะครับ
แต่วงก็เคยดีเข้าบ้านนะ
อัปเดตนี่ไง
ไม่
อุ้ย
ขวา
ดีดครับผม
อุซิกแซก กลางวงตรงนี้
ทางจ๋าเลยเหรอ
นอนทั้งวัน
โอ้โหแล้วคือประเด็นอะเดทเทจะลงมาปิดก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเห็น
เทเดต 399ให้เลยฮะเทเดต
ครับ
อ่ะมา
399ชุดนี้ยังไม่เคยพลาด
ครับผม
อิ่มใจ
วงบน
รถฮอก
ทอกเหรอ
หายไปไงก็ไม่ได้หรอกพูดไปงั้นแหละ
วงลิโพก้า
ผมวงมิลิ
อ่ะ
นะถ้าผมได้ถูกคุณเลี้ยงผมนะมาชิตะ
ไม่ยังไม่
เอา
ตอนนี้มีโปรด้วย
ได้พูดเลย
มีโปรด้วยไงจะได้ถูกลง
ได้ ทางบ้านก็ไปสามารถถ่ายกันเล่นๆได้แต่ดูตรงนี้ก่อนยังไง
เฮ้ย เอาคืนเหรอ
เฮ้ยเพอร์มูด
ล่ะเฮ้ย
เอาคืนอย่างนี้เอาแล้วดิ
แล้วปืนพกนี่ไงเข้าหัวเลย
เอาแล้วดิท่านผู้ชมเมอร์มูเล่น เพราะว่าเกมที่แล้วชัปเปอร์ลงที่เกาะซึ่งเกมนี้สามารถโยกลงเกาะได้นะเมอร์มู
ครับผม
ใช่
ไปตัดรถตรงถนนบน
แต่เอาสุดเลย
แล้ววงไหนนี่
มุงไหนยังไม่มา
เป็นไงฮะ
ล่างโอ้โ
เฮ้ย
โอ้โหมา
ห
ของจริง
ชิตาครับผมจัดนี้ขออนุญาตนะฮะตรงนี้เป็นพยานคนดูกว่ามือคน
เล่นเองเขาเอาเองมั่วซั่ว
จะเอาให้ได้
คุณอาร์ตน้องโทบี้จัดมานะ
ครับ
โอ้แล้วกลายเป็นว่าเพอร์เพอร์มูดขึ้นไปลงข้างบนนะแล้ววงลงล่าง
ก่อนปิดลีก แป๊บ อีอารีนาว่าไงตอนนี้
หวานจ่อยตรงนี้
<laughs> จ่อย EA MIT ยังอยู่ได้แล้วเป็นโลกนันไมครับเปิดหัวเมกาลอส
ยอม นี่ไง
แล้วเขาขึ้นไปยึดเขานั้นได้เลย
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
โอ้แยกเล่นครับวอลดัต
เรียบร้อยครับหุ้ย
โอ้โดนคอเข้าหัวมา1 เมตรผมลงนั่น
ต้องหมอบก่อนเลยครับปั๊มยาขึ้นมานะ
ครับ
ทิ้งธนวัฒน์ห้อยหลังเอาไว้ครับคอยดูตัวแฟรงค์มาเลยครับตรงนี้ขวาก่อนเลยครับ
ครับ
แล้วไหลเข้ามาชิดกันแล้วเบลมอสเก็บงานเกมนะนี่นาตรงนี้เลลิกพยายามทานเฟอร์สายไปโอ้แต่แฟดจัดให้ส่งเล
นี่ไง
คู่แฝด
ลิกน้องดาวลงไปแฟด
เกิดก่อน 2 นาทีแล้วไปชมมาลามิดเก็บ2เลยครับผมแวมไพร์หาย
เฮ้ย
เฮ้ย
3โอ้ที่มาดอกนี้หมดไหม มีโอกาสหมดสูง
เกือบหมด
เหลือคนเดียวฮะตอนนี้
เป็น UNQ ที่แยกเล่นอยู่ไกลแล้วครับไม่ตัดสินใจทีมแน่นอน
อ้อมขึ้นไปข้างบนแทน้นะ
โอ
เหลืออะไร
โอ้โห
โดนเสียหมดเลยแล้วตรงนี้มาดูก่อนนูรินสเปรย์ไปอย่างคมเลย
เข้าหัว แล้วเนตตามแน่นอนลูกนี้มีโอกาสนะ
เอาดิ
ลงแหล่งไหมไหลมาถึงแหล่งแล้วโอ้ส่งซีซี่น้องดาวลงไป
ปึ้ง โอ้โหนูริน
และอีอารีนาเหลือผู้เล่นคนเดียวที่ยืนอยู่เท่านั้นครับผมอยู่ในสโมคข้างหน้านูรินกำลังจะรีบปิดออกจากเกมทันมา eaddy เคาะอยู่ โอ้ย
ไหลมาช็อตนี้ หอมซ้ายไป
เอเวชลบุรีรอรับอยู่แล้วครับผมยังไม่เคลียร์นะพื้นที่ตรงนี้แล้วพุ่งมาแบบนี้ยังไงคิวปีจะไม่มาแต่โดนเคาะมาจากวอลนัทเจ็บมากแล้วเจ้าแมนไม่ได้ลงนานโอ้โหตูริโอไม่ได้
อุ้ย
Ezqelusia Jacob เลยครับเจ็บแล้วหมดเลย
เจออฟ หมดเลย ยากมากครับผมไปไหนไม่ได้แล้วครับ MiTH จบอันดับที่6แต่เกมนี้มีคิวออกไปถึง5คิวฮะ
ใช่ครับ
8คะแนน
โอ้โห
เฮ้ยไกเฮ้ยเท่ากับว่าจบวันนี้ มีทั้งหมด อุ้ยเกือบ40คะแนนนะ
ครับผม
39ได้ป่ะ19 13 9แล้วก็8
ก็คือมาห่างกับเอลีน่าแค่4คะแนนเท่านั้นเอง
ใช่จากที่ประมาณ20คะแนนนะ
ใช่ครับ
กลับขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะ MiTH
ถือว่ามาดีเลยครับบุรีรัมย์